ข่าวด่วนครับทุกคนพ่อเอกพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโชว์ skill การดีดกีตาร์ครับ เรียกได้ว่านะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครได้มีโอกาสได้เข้าไปรับชม ช่องของป้านางนะครับแม่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยป้านางได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอครับตอนที่พ่อเอกเนี่ยกำลังโชว์ skill การดีดกีตาร์เลยนะครับเรียกได้ว่าหลายคนก็เข้าไปแซวนะครับว่ารู้แล้วแหละอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้อารมณ์ศิลปินมาจากใครนะครับเรียกได้ว่าครอบครัวนี้เนาะเป็นครอบครัวศิลปินตัวจริงมากๆอย่างพี่บุญแอลแล้วแต่จะเฮ็ดนะครับก็โห เป่าแคนได้แบบว่าเพราะมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องเพลงเพราะมากๆนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวศิลปินตัวจริงนะครับพ่อเอกเมื่อวานนี้ก็คือเซอร์ไพรส์มากๆโชว์ skill การดีดกีตาร์ให้พวกเราได้รับฟังกันแบบ เพราะนะเพราะมากๆเลยนะครับเราต้องบอกได้ว่ารู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้อารมณ์ศิลปินมาจากใครนะจากพ่อเอกนี่เองนะครับทุกคนส่วนแม่หน่อยก็เป็นแผนก entertain นะเป็นแผนกเต้น เป็นแผนก entertain ตัวจริงซึ่งจะบอกว่าเราจะเห็นบ่อยครั้งนะครับที่แม่หน่อยเนี่ยมีการ entertain ลูกสาวเวลาลูกสาวทำงานมาเหนื่อยๆนะครับอย่างใส่ชุดหมีแล้วก็เต้นนะครับซะซองซองนะทุกคนถ้าใครยังจำได้แม่หน่อยก็ถือว่าเป็นคนที่ เป็นแผนก entertain นี่เป็นสายศิลปินเป็นสายเต้นเหมือนกันนะครับนะพ่อเอกน่ารักมากทุกคนเป็นคนพูดน้อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ เราจะไม่ค่อยเห็นพ่อเอกเนี่ยออกกล้องเท่าไหร่นักถ้าไม่มีคนตั้งใจไปถ่ายจริงๆอย่างล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยก็คือบอสโจนะเข้าไปถ่ายแล้วก็ลงช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถ้า ให้พ่อเอกมาแบบยืนถ่ายเป็นตัวเองแบบเซลฟี่เนี่ยอุ้มอิมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับนะสำหรับพ่อเอกพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากครับเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศตัดภาพไปที่บ้านหนองคูศรีสะเกษเนาะต้องบอกได้ว่าตอนนี้ บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เกือบจะ 100% แล้วนะครับตอนนี้ช่าง built-in ก็กำลังจะเข้าไปที่บ้านของน้องเนาะตอนนี้เราเห็นเป็นตีโครงไม้อะไรต่างๆแล้วด้านในนะครับงานกระเบื้องงานอะไรก็ถือได้ว่าเกือบจะเสร็จแล้วสำหรับบ้านของน้องนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศ เขาเรียกว่าอะไรเป็นบรรยากาศที่แบบทุ่งนาสวยงามมากๆขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับก็จะเจอวิวที่สวยงามมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับที่น้องเนี่ยได้กลับไปบ้านนะครับแล้วก็ไปเจอความสำเร็จของตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ตัวเองสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ไปเจอสิ่งดีๆสิ่งที่น้องรักนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้ง แมวแพะ หมาอะไรทุกอย่างคือสุนัขของน้องน่ะคือแบบน่ารักมากๆทุกตัวนะครับต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเวลากลับบ้านทีไรเราจะเห็นแววตาที่มีความสุขมากๆนะครับทุกคนเนาะเมื่อวานนี้ใครเห็นพ่อเอกดีดกีตาร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างเรารู้สึกว่าโอ้มีความเป็นมืออาชีพนะมีความเป็นศิลปินสูงมากๆนะครับแล้วพ่อเอกเนี่ยก็จะชอบร้องเพลงเพื่อชีวิตนะเราได้มีโอกาสได้สังเกตดูนะครับแล้วป้านางเนี่ยโชคดีนะครับป้านางเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ ไม่เช่นนั้นเราก็คงจะไม่ได้เห็นรับพ่อเอกของเราครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะครับที่ทำให้ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยอินไปตามๆกันเมื่อวานนี้วิวป้านางแบบขึ้นแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะครับที่ถ่ายพ่อเอกนะซึ่งหลายคนก็บอกว่าอยากเห็นพ่อเอกโมเมนต์ที่มาคุยมาไลฟ์สดต่างๆบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เห็นอยู่บ่อยครั้งแต่ว่า ไม่บ่อยครั้งดินานๆทีเนาะนานๆทีที่พ่อเอกเนี่ยจะออกมาไลฟ์สดแล้วเวลาออกมาไลฟ์ทีไรเนี่ยก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับ FC ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า FC แฟนคลับก็อยากเห็นหน้าหล่อๆของพ่อเอกนะเราสังเกตได้นะครับทุกคนว่าเห็นหน้าตาเนาะของพ่อเอก เองแล้วก็แม่หน่อยเองนะครับหน้าตาเขาแบบสดชื่นหน้าตาเป็นคนอิ่มบุญนะครับแล้วก็หน้าตาสดใสมากขึ้นนะครับทุกคนเนาะตั้งแต่ ผิดจากที่ก่อนจะเข้ามาอยู่วงแรกๆนะครับตอนเข้ามาอยู่วงแรกๆเนี่ยเราเห็นแบบโอ้โหหน้าตาของพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบสง่าขนาดนี้นะครับเนาะพอมามีลูกสาวแบบว่าโอ้โหเป็นซุปตาของเมืองไทยนี้นะครับก็ทำให้พ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยก็หน้าตาสดชื่นหน้าตาอิ่มบุญมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทั้งพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยด้วยกันแล้วกันเพราะว่าต้องเดินทางไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุกที่เลยนะครับอย่างพ่อเอกเนี่ยก็เป็นโซเฟอร์เองเลยนะครับขับรถให้กับลูกสาวแล้วก็แม่หน่อยเนี่ยก็ดูแลลูกสาวในเรื่องของการทำอะไรต่างๆก็ถือว่าโอ้โหควบคู่ไปพร้อมกับน้องเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็การอยู่การกินเนาะเราต้องบอกอยู่แล้วว่าการเดินทางไปแต่ละที่เนี่ยการอยู่การกินจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากแม่หน่อยพ่อเอกเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วเชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าเดินทางเนาะทุกคนก็คือระยะทางก็คือแบบค่อนข้างที่จะไกลมากๆอย่างบางทีทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งอุ๋งอิ๋ง เขาเรียกว่าอะไรถ่ายทำรายการทีวีอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือได้ว่า เขาก็เต็มร้อยเต็มที่เหมือนกันกับลูกสาวสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยนะทุกคนครอบครัวรถตู้คือว่าน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันแล้วพี่แองจี้ทุกคนโอ้โหพัฒนาการของพี่แองจี้คือ แต่งหน้าสวยขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแบบไม่มีที่ติเลยเนาะสำหรับพี่แองจี้พัฒนาการต้องบอกว่าปังมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยพอใจในแต่ละลุคมากๆสำหรับพี่แองจี้นะครับก็ถือว่ารถตู้เนี่ยพอกำลังพอดีแล้วเนาะทุกคนมีผู้ติดตาม1ช่างแต่งหน้า1แล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงแค่นั้นจบเลยนะครับสำหรับบรรยากาศบนรถตู้ก็ถือว่าตอนนี้ไม่ได้มีกระแสดราม่าอะไรทั้งนั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็คือ FC แฟนคลับเนี่ยส่งกำลังใจอย่างเดียวนะครับไปให้ทั้งพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็ครูหมอนอิงพี่แองจี้อุ๋งอิงนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะทุกคนช่องป้านางเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าป้านางจะถ่ายแบบมุมหลายๆมุมที่เราไม่ค่อยได้เห็นให้เราได้ดูกันนะครับปกติเราก็จะเห็นแบบว่าป้านางเนี่ยถ่ายกบถ่ายน้องหมาถ่ายบ้านอุ๋งอิงนะทุกคนแต่เมื่อวานนี้ช่องป้านางเนี่ยดันไปถ่ายพ่อเอกนะครับกำลังเกากีตาร์อยู่กำลังแบบโชว์ skill การ เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นกีตาร์อยู่นะครับก็เลยทำให้แฟนคลับ FC เนี่ยอินแล้วก็ได้เห็นความสามารถของพ่อเอกเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นครอบครัวศิลปินจริงๆนะครับนะเพราะอย่างคุณพี่บุญแอลนอกจากจะเฮ็ดเนี่ยก็เป็นน้องชายพ่อเอกเนาะแล้วก็ถือได้ว่าโอ้โหมีความสามารถในเรื่องของการเล่นมุกเล่นตลกในการเล่นแคนเล่นกีตาร์อะไรต่างๆเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆนะครับทุกคนก็ นะ ก็เป็นครอบครัวศิลปินตัวจริงนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็เอาเรื่องราวของพ่อเอกเนาะมาเล่าสู่กันฟังครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับน้องเนี่ยก็มีการ ถ่ายทำ MV เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับวันนี้เขาถ่ายที่จังหวัดไหนครับทุกคน ศรีสะเกษไหมครับใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยวันนี้เป็นทีมของน้ำเพชรสตูดิโอเนาะที่มาถ่ายทำเพราะว่าเมื่อเช้านี้อุ้มอิ่มก็ได้ไปถามความคิดเห็นของ FC แฟนคลับทุกคนทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นพี่น้ำเพชรสตูดิโอนี้มาถ่ายทำให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเขาเรียกว่าเป็น ช่างถ่ายทำ MV คู่บุญนะครับสำหรับพี่ เขาเรียกว่าอะไรพี่น้ำเพชรสตูดิโอเนาะก็ถ่ายภาพออกมาได้สวยมากมายจริงๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยใครได้ชมที่พ่อเอกเกากีตาร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาคนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ